สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้นะคะ ครูตุ่มจะมาสรุปสาระสำคัญนะคะ ของบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนและชุมชน ต่อจากชั่วโมงที่ผ่านมานะคะอ่ะทีนี้มาดูนะคะว่า เอ่อ ในบทนี้นะคะ ในเรื่องของการสรุปนะคะ บทบาทอำนาจหน้าที่ของผู้บริหารโรงเรียนนะคะ ซึ่งในแต่ละโรงเรียนนะคะ ผู้บริหารโรงเรียนครูใหญ่หรือผู้อำนวยการนะคะก็จะมีบทบาทอำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจในการบริหารงานนะคะ ที่แตกต่างกันออกไปซึ่งในขณะเดียวกันนะคะขึ้นอยู่กับขนาดของโรงเรียนนะคะ ทีนี้การบริหารงานแต่ละ ฝ่ายนะคะผู้อำนวยการก็จะมีการแบ่งหน้าที่หรือบริหารงานให้แต่ละฝ่ายนะคะ ไปบริหาร เพื่อให้โรงเรียนนั้นนะคะ สามารถที่จะพัฒนาและเจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับ ยุคปัจจุบันนะคะแต่ทีนี้ในขณะเดียวกันนะคะ โรงเรียนจะเจริญก้าวหน้าได้ก็คือขึ้นอยู่กับ ฝ่ายบริหารคณะครูและนักเรียนร่วมมือกันนะคะ เพื่อที่จะให้โรงเรียนนั้นเจริญก้าวหน้า ทัดเทียมกับโรงเรียนอื่นๆและในขณะเดียวกันนะคะ โรงเรียนเมื่อเจริญก้าวหน้าแล้วก็จะต้องประสบกับความสำเร็จในเรื่องของ การเรียนการศึกษานะคะและในขณะเดียวกันนะคะ ทัศนวิสัย นะคะ ภาพลักษณ์ของโรงเรียนก็จะต้องดีด้วยนะคะทีนี้ ฝ่ายบริหารนะคะก็จะร่วมมือกันในการบริหารโรงเรียนนะคะ ให้โรงเรียนนั้น มีความเป็นระเบียบวินัยและมีความสงบสุขได้นะคะ อ่ะทีนี้ การทำงานแต่ละฝ่ายนะคะทุกคนทุก หน้าที่นะคะก็จะต้องให้ความร่วมมือกันพัฒนาไปในทางหรือแนวทางอันเดียวกันนะคะให้เจริญก้าวหน้า ต่อไปค่ะ ทีนี้นะคะ ในส่วนของคุณครูนะคะ คุณครูก็จะมีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนนะคะแล้วก็ให้ความรู้แก่นักเรียนนะคะ คุณครูทุกคนนะคะจะดูแลในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะ และในขณะเดียวกันก็จะมีหน้าที่ในการอบรมพัฒนาขัดเกลาจิตใจของนักเรียน สติปัญญานะให้มีการพัฒนาตามแนวหรือนโยบายของภาครัฐและนโยบายของโรงเรียนนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราดูแล้วนะคะ โรงเรียนก็จะมีการจัดการเรียนการสอนนะที่ที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับเป้าหมายแต่ละโรงเรียนแต่ การจัดการเรียนการสอนของนักเรียนนะคะก็จะมุ่งไปสู่การพัฒนา นะเพื่อเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติต่อไปนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราดูนะคะ นอกจากในเรื่องของการสอนการบริหารแล้วนะคะ คณะครูผู้ผู้บริหารนะคะ ก็ยังต้องมีการประชุมอบรมนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของตนเอง เพื่อนำความรู้มาพัฒนานักเรียนและโรงเรียนให้เจริญก้าวหน้านะคะ ถ้าเราดูแล้วนะคะนอกจากหน้าที่ในการสอนแล้วนะคะก็ยังมีการอบรม ประชุมนะคะเพื่อที่จะให้เด็กนั้นนะคะได้มีการพัฒนา ให้ไปในทางที่ถูกที่ต้องอันไหนที่ไม่ดีก็สามารถที่จะ นำมาแก้ไขนะให้มันดีเจริญก้าวหน้าขึ้นไปนะคะ อ่ะทีนี้นะคะที่ครูตุ่มให้ดูภาพนอกจากจะเป็นการเรียนการสอนอะไรแล้วนะคะก็ยังประชุมหรือ เอ่อเขาเรียกว่าส่งคณะครูนะคะไปอบรมเพื่อมาพัฒนาการเรียนการสอนให้นักเรียนนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ มาดูในส่วนของผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่บ้านก็คือเป็นผู้นำของหมู่บ้าน มีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆนะคะในเรื่องของการ ดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนใน หมู่บ้านนะคะเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในหมู่บ้านในขณะเดียวกันนะคะเมื่อลูกบ้านเกิด ปัญหานะคะ ผู้ใหญ่บ้านก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ในขณะเดียวกันนะคะ เมื่อปัญหา เกินขอบเขตของผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็สามารถที่จะนำเอาปัญหาหรือความเดือดร้อนของ หมู่บ้าน ไปปรึกษากำนันที่มีอำนาจหน้าที่ในการบริหารงานนะที่มีอำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจมากกว่าผู้ใหญ่บ้านก็คือกำนันนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ หน้าที่ของ ผู้นำของท้องถิ่นที่มีบทบาทที่สำคัญก็คือ แพทย์ประจำตำบลนะคะแพทย์ประจำตำบลก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการดูแลรักษาอาการเจ็บป่วยของชุมชน ป้องกันและรักษาโรคที่เกิดขึ้นซึ่งถ้าเราดูแล้วนะคะ แพทย์ประจำตำบล หากมีการเจ็บป่วยนะคะหรือมีโรคระบาด แพทย์ประจำตำบลก็จะรายงานไปยัง สาธารณสุขตำบลแล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะให้การดูแลรักษาเบื้องต้นหากเกิดอาการป่วยหรือเจ็บป่วยนะคะที่มีอาการ เอ่อเกินขอบเขตหรือว่าแพทย์ประจำตำบลจะรักษาได้ก็สามารถที่จะส่งไปยัง โรงพยาบาลประจำอำเภอเพื่อรักษาต่อไป แต่ในขณะเดียวกันนะคะ แพทย์ประจำตำบลยังดูแลรักษาหรือป้องกันในเรื่องของโรคระบาดอ่ะอย่างเช่น โรคไข้หวัด ที่กำลังระบาดนะคะแพทย์ประจำตำบลก็จะออกมาดูแล หรือว่ามาให้ความรู้นะคะโรคไข้เลือดออกนะคะ ซึ่งถ้าดูแลแพทย์ประจำตำบลก็จะ หาวิธีหรือแนวทางในการป้องกันมีการพ่นหรือเอ่อกำจัดยุงลายอย่างนี้นะคะ อ่ะทีนี้นอกจากนอกจากจะดูแลในส่วนนั้นแล้วนะคะ ก็ยังมีหน้าที่ในเรื่องของการ แสดงความมีน้ำใจในเรื่องของ การ มีจิตอาสานะคะ ไปช่วยในเรื่องของหน่วยงานราชการ อย่างอื่นได้ด้วยนะคะ อ่ะทีนี้ถ้าเราดูแล้วนะคะที่ครูตุ๋มพูดหรือนำเสนอไปในส่วนของ เอ่อผู้ใหญ่บ้านทีนี้เราก็มาดูนะคะว่า กำนันกำนันก็คือเป็นผู้นำของตำบลมีบทบาทหน้าที่ในเรื่องของการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆในระดับตำบลนะคะก็คือลูกบ้าน ในแต่ละหมู่บ้านนะคะเมื่อมีปัญหาหรือมีความรู้ ที่จะนำไปเผยแผ่นะคะก็จะ ให้ผู้ใหญ่บ้านนะคะไปชี้แจงหรือว่านำข่าวไปแจ้งแก่ลูกบ้าน แล้วหลังจากนั้นนะคะ ในแต่ละเดือนทั้งกำนันและผู้ใหญ่บ้านนะคะ ยังมีหน้าที่ที่ต้องประชุมเพื่อรับนโยบายจากท่านในอำเภอเพื่อนำมาชี้แจงให้กับลูกบ้านฟังในแต่ละครั้ง ซึ่งนะคะหน้าที่ที่สำคัญก็คือเอ่อจะต้องดูแลนะคะความเป็นอยู่ของ ลูกบ้าน แล้วก็ผู้นำชุมชนด้วยนะคะถ้าเราดูแล้วระดับหมู่บ้านหมู่บ้านไปตำบลตำบลก็จะไปในส่วนของกำนันนะคะในขณะเดียวกันนะคะนอกจากในเรื่องของการ ดูแลความเป็นอยู่แล้วนะคะในเรื่องของ การพัฒนาหมู่บ้านให้เจริญก็เช่นเดียวกันยังเป็นหน้าที่ของกำนันและผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันนะคะในการดูแล แล้วก็ ดูความเป็นอยู่ภาวะเศรษฐกิจนะแล้วก็นำความรู้มาพัฒนาหมู่บ้านของตนเองเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราดูแล้วอ่ะ กำนันนะคะถือว่าเป็นบุคคลที่ประชาชนอยู่บ้านในหมู่บ้านนะคะ ให้ความเคารพและนับถือก็คือมีหน้าที่ในเรื่องของการบริหารงานในระดับตำบลดูแลความเรียบร้อยความสงบนะคะภายในพื้นที่นะคะซึ่งนะคะ คนที่จะสมัครเป็นกำนันนอกจากจะ มีผู้ชายแล้วผู้หญิงก็ยังสามารถที่จะเป็นกำนันได้ด้วยนะคะดังนั้น ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราดูแล้วนะคะ เอ่อซึ่งหลายๆตำบลนะคะจะมีกำนันเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็มี ความรู้ความสามารถ มากมายนะคะ อ่ะทีนี้ ถ้าเราดูแล้วนะคะ กำนันเมื่อได้รับการอบรมก็สามารถที่จะไปให้ความรู้กับลูกบ้านในเรื่องของงานฝีมือส่งเสริมอาชีพต่างๆอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะทำได้แต่ในขณะเดียวกัน แม่บ้าน ก็จะต้องให้ความร่วมมือพร้อมที่จะนำไปพัฒนาหมู่บ้านของตนเองเพื่อเป็นการเสริมรายได้ซึ่งณปัจจุบันนะคะสินค้า โอท็อป นะคะที่เข้ามา ในท้องถิ่นของเรานะคะก็ยังเป็นตัวที่ทำชื่อเสียงแล้วก็ทำรายได้ให้กับหมู่บ้านได้อีกทางหนึ่งนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ มาดูอีกนะผู้มีบทบาทอำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจ คนต่อไปนะคะ ก็คือ ที่คุณตุ่มพูดไปในเรื่องของแพทย์ประจำตำบลนะคะ แพทย์ประจำตำบลนะมีหน้าที่ในเรื่องของการเฝ้าระวังรักษาโรค นะก็คือเหมือนกับว่า ป้องกันแล้วก็ดูแลไม่ให้มีแหล่งแพร่เชื้อโรคแล้วก็แจ้งไปทางอำเภอนะคะ เมื่อมีโรคระบาดที่คุณตุ่มนำเสนอไปนะคะโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงของ สภาพอากาศค่อนข้างที่จะร้อนหรือว่าในช่วงที่ร้อน อหิวาตกโรคก็คือโรคที่เกิดจากอะไรคะ เกิดจากการรับประทานอาหารหรือว่าการติดเชื้อของอาหารนะคะหรือว่าอาหารเป็นพิษพวกนี้ ไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกอย่างเงี้ยก็คือ ยุงเป็นพาหะนะคะอสมหรือว่าแพทย์ประจำตำบล ก็จะออกให้ความรู้และไปทำลาย สถานที่ที่เป็น แพร่เชื้อโรคที่น้ำขังอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะไปช่วยกันดูแลณจุดนั้นนะคะอ่านี่นะคะ ภาพนี้นะคะ ถ้าเราดูแล้วก็คือคนในหมู่บ้านหรือว่าแพทย์อสมประจำตำบลประจำ พื้นที่นะคะก็จะให้การดูแลแล้วก็ช่วยกันรักษาป้องกันไม่ให้ พื้นที่ของตัวเองนั้นนะคะ ได้รับ เชื้อโรคเพิ่มมากขึ้นก็หาแนวทางป้องกันไว้ก่อนนะคะ อ่ะทีนี้ ผู้ใหญ่บ้าน นะคะ หรือ ผู้นำทางศาสนาถ้าเราดูแล้วนะคะก็คือ ทุกคนล้วนแล้วแต่มีหน้าที่ในเรื่องของการช่วยกันดูแลนะคะแล้วก็พัฒนาหมู่บ้านของตนเองเมื่อผู้ใหญ่บ้านหรือว่ากำนันนะคะ ไปประชุมรับข้อมูลข่าวสารมาก็จะแจ้งให้ลูกบ้านนะคะเพื่อรับทราบข่าวสารข้อมูลอีกทางหนึ่งนะคะ อ่ะทีนี้มาดูนะคะ ผู้มีบทบาทอำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจของผู้นำทางศาสนา ผู้นำทางศาสนานะคะในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เราพูดกันแล้วว่าทุกศาสนาสอนให้คนนั้นเป็นคนดีดังนั้นนะคะ ศาสนิกชนก็ควรที่จะปฏิบัติตามหลักคำสอนของแต่ละศาสนา ผู้นำหรือว่า ผู้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาถ้าเป็นทางศาสนาพุทธก็คือพระสงฆ์ ถ้าเป็น อิสลามนะคะก็คืออิหมัมถ้าเป็นศาสนา คริสต์ก็คือบาทหลวงนะคะก็คือจะมีการเรียกชื่อที่แตกต่างกันแต่นะคะ การประกอบพิธีกรรมทางศาสนาล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างสันติภาพให้กับชุมชนดังนั้นนะคะทุกคนก็ควรปฏิบัติตามหลักคำสอนของทุกศาสนานะคะ อ่า ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณตุ๋มย้อนกลับไปดูเมื่อกี้นะคะ อ่ะต่อไป ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ผู้นำทางศาสนาที่คุณตุ๋มนำเสนอไปเมื่อกี้นะคะ ผู้นำทางศาสนา นะนอกจากจะ เป็นผู้ทำการเผยแผ่ศาสนาแล้วนะคะ ก็ยังทำหน้าที่ในเรื่องของการอบรมสั่งสอนให้ศาสนิกชนนั้นทำความดียึดมั่นในหลักคำสอน เพื่อเป็นการสร้างสันติภาพและ ความสงบให้กับชุมชนนะคะอ่ะทีนี้มาดูนะคะ ในส่วนของพระพุทธศาสนานะคะ ก็จะมีการทำบุญตักบาตรใน เทศกาลหรือว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ อ่าตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ภาพจะเบลอๆนิดนึงนะคะอ่าต่อไป ภาพนี้ก็คือภาพของ การประกอบพิธีกรรมทาง ศาสนาอิสลามนะคะก็คือจะมีการทำพิธีละหมาดนะคะซึ่งเป็นพิธีกรรมของ ชาวมุสลิมนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นบาทหลวงนะที่มา เยือนประเทศไทยนะคะซึ่งแต่ถ้าถ้าถ้าเราดูแล้วนะคะปัจจุบันนะคะศาสนาคริสต์นะคะมีผู้นับถือ มากเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะอ่า ทีนี้นะคะถ้าเราดู ว่าบทบาทแต่ละบทบาทหน้าที่นั้นนะคะ มีความแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับ หมู่บ้านชุมชน ผู้นำ ให้ความร่วมมือนะคะ ในการที่จะพัฒนาหมู่บ้านของตนเอง ให้เจริญก้าวหน้านะคะอ่ะ วันนี้ครูตุ่มก็ ขอจบการนำเสนอในเรื่องของ การอยู่ร่วมกันในสังคม นะคะ และการพัฒนา ไว้เพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมนะคะอ่านหนังสือแล้วก็ทบทวนบทเรียนนะคะดูแลสุขภาพของตนเองด้วยค่ะแล้วเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ